สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของมะเขือขื่น จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ มะเขือขื่นมีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆอีกว่า มะเขือแจ้ มะเขือเปราะ มะเขือเสวย มะเขือคำ หรือมะเขือเหลืองนะคะ มะเขือขื่นเป็นพืชผักสมุนไพรพื้นบ้าน เป็นพืชล้มลุกและเป็นทรงพุ่มขนาดเล็ก มีลำต้นเดี่ยวตั้งตรง ลำต้นแข็งและเหนียว มีสีน้ำตาล มีหนามแหลมคมปกคลุม ใบเป็นใบเดี่ยว มีสีเขียว ดอกมีลักษณะรูปกรวย กลีบดอกมีสีม่วง มีเกสรสีเหลืองและมีกลีบเลี้ยงสีเขียว ก้านช่อดอกจะยาว ดอกออกบริเวณซอกใบ ออกบริเวณข้อของกิ่ง และเป็นผลเดี่ยวที่มีลักษณะทรงกลม ผิวเรียบเป็นมัน ผิวเปลือกหนาเหนียว มีเมือกเล็กน้อย ผลดิบสีเขียวมีลายเส้นขาว เนื้อเหนียวฉ่ำน้ำ มีรสชาติขื่นฝาดเฟื่อน ผลสุกจะมีสีเหลือง มีรสชาติขื่นเปรี้ยว มีเมล็ดแบนกลมเล็กๆสีน้ำตาลอ่อนจำนวนมากอยู่ข้างใน ใช้ผลในการประกอบอาหารเมนูต่างๆ เป็นพืชของท้องถิ่นไทย พบเห็นขึ้นตามป่ารกร้างนะคะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณมากมายของมะเขือขื่นกันเลยนะคะ มะเขือขื่นมีวิตามินซี วิตามินเค โพแทสเซียม วิตามินเอ แคลเซียม ฟอสฟอรัส มีเหล็ก มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และคาร์โบไฮเดรต นอกจากนี้ยังมีพลังงาน มีเส้นใย มีโปรตีน และมีโซเดียมนะคะ มะเขือขื่นช่วยขับเสมหะ ช่วยกัดเสมหะ แก้ไข้ ช่วยลดไข้ แก้ไอ แก้ไข้สันนิบาต ช่วยรักษาอาการปวดศีรษะ แก้ปวดกระเพาะอาหาร แก้อาการปวดฟัน แก้พิษต่างๆ ช่วยรักษาฝี รักษาหนอง ช่วยขับลม ช่วยรักษาปวดบวม ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงกำลัง แก้น้ำลายเหนียว และช่วยขับพยาธิได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ตามความเชื่อและการบอกกล่าวกันมาว่า มะเขือขื่นเป็นยากระตุ้นความรู้สึกทางเพศ แก้กามตายด้าน บำรุงร่างกาย แก้ไอ แก้ปวดข้อ ไขข้ออักเสบ มือเท้าชา แก้พยาธิในตา นอกจากนี้ยังแก้พิษร้อน แก้น้ำลายเหนียว แก้ปวดฟัน แก้ปวดบวม ปวดหลัง นอกจากนี้ยังแก้โรคมะเร็งเพลิงได้ เพราะมีสาระสำคัญคืออัลคาลอยด์ที่หมอยาเมืองเหนือใช้ประกอบยาทางรักษาโรคผิวหนัง ยาเสลด ขจัดเสมหะ ตาต้อ ยาแก้ไข้ ขับเสมหะ อาเจียน รักษาแผลที่เป็นหนอง โรคหืด รวมทั้งหมอยาภาคอื่นก็ใช้ร่วมกับสมุนไพรต่างๆหลายอย่างนะคะ ชาวบ้านชอบนำมะเขือขื่นมาเป็นผักแกล้มอาหาร เช่น ลาบปลา ลาบเนื้อ ลาบหมู โดยปอกเอาเปลือกหรือผ่าลูกบีบเอาเมล็ดออก เอาเปลือกมาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ อาจจะแช่น้ำปลาสักเล็กน้อย หรือบางรายควักเอาเมล็ด ปรุงใส่น้ำพริกกะปิ บางทีนำมะเขือขื่นแก่มาปรุงใส่ส้มตำ มะละกอส้มตำลาว เพื่อลดความเค็มของปลาร้าได้นะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผักหรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ